วันนี้นี่ครับผมเห็นป้ายเยอะๆอย่างนี้นะครับ Big Sale ลดราคาโปรโมชั่นเห็นไหมคือวันเนี้ยเราได้ Infinite มาล็อตหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าลดราคานะครับ
อืม
แบบล็อตเนี้ยเห็นสีอ่ะลองดูสีคุณภาพของตัวรถก่อนนะอ่ะลองดูก่อนแล้วก็ดูราคากันครับ เดี๋ยวเราเข้ามาพูดสเปครถกัน นี่ลองดู
อันนี้คือของใหม่ป่ะเนี่ย
สเปครถ ของใหม่ครับของใหม่
โอ
โหได้มาพิเศษ
้
ใช่ ลองดูสี
โอ้โห
ลองดูงานของเขาก่อนแล้วมาดูราคาถามว่าทำไมไม่เอาราคาก่อนเดี๋ยวเขาว่าเอ้ยราคาจูงใจ
อืม ค่ะ
เราไม่เอาราคาจูงใจเลย เราเอางานของตัวรถเนี่ย
ให้ดูงานก่อน
เราไม่เอาราคาจูงใจเลย เราเอางานของตัวรถเนี่ย
ให้ดูงานก่อน
จูงใจเลยดู
เดี๋ยวคนจะดูแต่ราคาใช่ไหมไม่ดูสเปค
ใช่ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยว ดูงานก่อนแล้วมาดูราคากันถามว่าเอ้ยราคาอย่างเงี้ยเนี่ยเฟรมดูเฟรมก่อนนะครับคาร์บอน อ่ะ
อ๋อนี่เฟรมคาร์บอนนะเนี่ย
อืม
เฟรมคาร์บอนครับเฟรมคาร์บอน
เฮ้ย เหรอโอ้
ดูแฮนด์ของเขาเนี่ยไม่มีสายด้านหน้านะครับ
โอ
สายด้านหน้าที่มันจะพุ่งออกมาอย่างนี้พุ่งมาอย่างนี้เก็บ
้ ค่ะ
อ่า
เก็บเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ สายตรงนี้ตัวเฟรมไม่มีนะครับเวลากงแขวนเนี่ยไม่เกี่ยวเฟรมนะครับตัวนี้
ค่ะ
เก็บเรียบร้อยนะครับผมผ้ามันทันสองสีนะครับเบาะนะครับนี่เป็นไงครับล้อเป็นไงครับ3ล้อนี้สูงประมาณ30มิลนะครับล้อ30มิลนะครับตัวนี้อ่ะอยากรู้ราคากันแล้วแน่เลยตัวนี้เป็น Tiagra ของ Shimano นะครับ10 speed นะครับผมถามว่าเฟรมคาร์บอนอย่างเงี้ยพี่คิดว่าราคาเท่าไหร่เลย พี่บอกเอ้ยต้องดูแล้วเดี๋ยวบอกราคาห้ามดูครับ
โอ้
สาม up
เดามาเลย
อ่า
ของใหม่นะ
อ่า
ถ้ามือสองอ่ะประมาณสามแล้วแต่ถ้าเกิดของใหม่ผมว่า
อืมอืมสาม
นี่คาร์บอน
น่าจะสามไปปลายถึงสี่แล้ว
สามไปสี่หมื่นอ่ะ
40,000 30,000 40,000ใช่ไหม
ค่ะใช่
ของใหม่อาจจะใช่ของใหม่คือแบบเปิดตัวใหม่มาเลยใช่นี่เขียนอย่างนี้ทั้งทีครับโปรโมชั่น
อืมอืมอืมค่ะ
ลดราคานะครับตัวนี้
นี่อ่ะนี่รีบรีบเอาเบอร์โทรมาเลย
ครับ
นะ
รีบเดี๋ยวลูกค้าโทรมาแล้ว
ลูกค้าโทรมาแล้วอ่ะ
ใช่ลูกค้าโทรมาเนี่ย
ดูคลิปอยู่โทรมาเรียบร้อย
เดี๋ยว
โทรมาเรียบร้อ
โอ้โห
<laughs>
ย
เร็วมาก
ต้องเอาราคาก่อนเลยก่อนที่จะ
นี่ครับราคาเพียง
ว้ายกรี๊ด เลย
14,900 ดูสเปคครับเฟรมคาร์บอน
ใช่ อึ้งนะอึ้ง
ตะเกียบคาร์บอน
ไทก้านะ
ชุดขับ Shimano Tiagra 10 speed ล้ออลูมิเนียม 700C นะครับ
ขับ ชิมาโน่ไทเกอร์ อืมค่ะ
นี่ตัวนี้
14,900
ไม่ถึง15,000
14,900 แน่นอนไหมครับ
คาร์บอน
แน่นอนครับผมแบบพอมาเปิดคลิปก็คือเห็นโปรโมชั่นราคาพิเศษขนาดนี้ผมบอกเลย
โอ้
นี่เตรียมตัวต่อไปเดี๋ยวมีเด็ดๆอีกนะครับจำอันนี้ไว้นะครับ 0851910524 แล้วก็ถ้าสนใจคันนี้นะ @BikeSure นะครับบอกเลยว่าขาย
รีบเลยรีบเลย
อืม
เป็นเฟรมคาร์บอนราคาแบบหมื่นต้นๆหาที่จริงๆได้มา
คือได้มาเท่านี้ใช่ไหม
โอ
ที่คือจำนวนเหรอครับหรือยังไงเอ่ย
้
จำนวนเท่านี้
จำนวนคันนี้รู้สึกมี2คันนะครับคันนี้มี2 คันประมาณนี้
อ่า รีบรีบเลยนะรีบนะ
อืมแคปหน้าจอเลยแล้วรีบเลย
ใช่ใช่ ใช่
รถคาร์บอนหมื่นกว่าบาท
ใช่เดี๋ยวเรามาดู
<laughs> ค่ะ
โอ้หาไม่ได้แล้ว
ตัวต่อไปประมาณนี้
อ่า
แล้วก็สำหรับพิเศษถ้าเจอคลิปวิดีโอของแมนไบชัว
ค่ะ
อ่า
บางทีเราปั่นจักรยานอยู่เราอยากได้อะไหล่ตัวนู้นอยากได้รถตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะลดราคาไหมมันจะไงไหมเดี๋ยวแต่ละคลิปอะครับถ้าเจอช่องแมนไบชัวเนี่ย ท้ายคลิปต้นคลิปกลางคลิปเราคอยดูกันว่าจะมีแจกวันนี้เราขอกระซิบบอกเลยว่าเราจะแจกรถ เรียกว่าราคาพิเศษ1คันดีกว่า
ว้าว
ลดแล้วลดอีก
ลดลดอีก
ใช่ลดราคาพิเศษ1คันที่แบบสเปคดีๆสวยๆเลยพี่เลือกเลยว่าอยากจะ
ลดจุกจุก ให้ผมเลือกนะโอ
ใช่ว่าอยาก้จะเอาให้ผมลดราคาคันไหนประมาณ
ย
โอ
นี้เลยเอาสเป
อ่า
้
คดีๆเลย
เอางั้นเดี๋ยวต้องเล็ง
เอางี้เลย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงไหนที่เราจะแจก
แล้วล่ะ ใช่
ดูไปเรื่อยๆ
ประมาณนี้
ใช่ดู
นะอย่า
ใช่
ไปเรื่อยๆ
เพิ่งข้าม
ครับ
ก่อนอ่าอย่า
อย่าข้ามอย่าข้าม
ที่เราลดราคาที่เราจะลดราคานะครับประมาณนี้
ข้ามอย่าข้าม
โอ้นี้ Infinite คันนี้นะฮะ
ตัวนู้นก็คาร์บอนเรียบร้อยตัวนี้ก็มีดีของมันนะครับตัวนี้ก็มีดีของมันนะครับปิดราคาก่อนนี่ถามว่าตัวนี้ดียังไงดูทรงตัวนี้เป็นทรง aero นะครับสังเกตว่าจะเว้าหลังเห็นไหมครับล้อหลังจะใกล้กับเฟรมมากนะครับเว้าหลังนี่ท่อแบนๆนะครับ aero พิเศษของมันก็คือชุดขับ105เต็มกรุ๊ปครับผม
โอ้โหนี่นะ
ข้างหลัง105จาน105นะครับมือเกียร์
105
105นะครับใช่ครับนี่เป็นไงครับตัวเบรกนะครับตัวเบรก FSA นะครับซึ่งตัวนี้ดีกว่า105อีกนะตัวนี้ดีกว่า105อีกตัวนี้
ว้าว
ก็คือเกรดดีกว่า 105 นี่ครับ
เป็นคาร์บอน ใช่ครับตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับถือว่าแบบ105เต็มกรุ๊ปอะพูดง่ายๆคือแบบของดีเลยดูเบาะสวยๆนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับแต่ได้105มาที่แบบเต็มกรุ๊ป11 speed นะครับตัวนี้ มี2คันนี่คันนี้มี2คันเช่นเดียวกัน
โอ้สองคันนะ
โอ้เป็นแฝดกัน
ตัวนี้สีมันคล้ายๆกับสีตัวเทคเลยเนาะเทคแบบแดงดำอะเทคมาโดนนะครับตัวนี้สีคล้ายๆเทคมาโดน
ค่ะใช่
ไซส์อะไรฮะเนี่ย
มีไซส์
ไซส์ S
S
นี่ไซส์ S เนาะ
แล้วก็ XXS 44 กับ 50 ประมาณนี้แต่น่าจะลองดูถ้าใครไซส์ไหนทักมาว่าได้ไหมนะครับตัวนี้เรามาดูราคากันราคาอยู่ที่105เต็มกรุ๊ปนะกรุ๊ปหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบ
อ๋อประมาณนี้
20,000 และประมาณ 18,000 15,000 ตัวนี้ทั้งคัน
19,900
19,900 รถใหม่นะครับ
โอ้โห
ตัวนี้ไม่ใช่รถมือสองนะ
เฉพาะชุดขับก็ฟาดเข้าไปแล้วนะเกือบ
รถใหม่ลดราคาใช่ครับ
หมื่นกว่าบาทแล้ว
ใช่ครับ รถใหม่ลดราคานะครับสองตัวนี้
โอ้โห อันนี้คือของใหม่เลยเอามาจัดพิเศษเลย
ของใหม่ครับ มาลดราคาใช่ ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกท้ายคลิปให้พี่เลือกเลย ว่าอยากจะให้เราลดราคาคันไหน ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว INFINITE ตัวนี้เป็นตัวคาร์บอนนะครับ
นี่คาร์บอนเลยเนี่ย
เฟรมคาร์บอนเห็นไหมครับ ตีนผีเป็น Ultegra ดูข้างหน้าก่อนก็ได้ครับตัวนี้
โอ้โห
Ultegra
นี่นะฮะ
ตัวรองท็อปนะครับเนี่ย ตัวนี้รองท็อปเดี๋ยวมาดูราคากัน
นี่นะฮะ อันเทก้าเลยนะฮะ
ใช่ครับเป็นรองท็อปสีดำดุๆเลย
เฉพาะชุดขับนี้ไปเท่าไหร่แล้ว20,000กว่าแล้วอันเทก้าเนี่ย
20,000 กว่าใช่ครับ
ปุ๊บมันเนี่ย
หากันไม่ได้แล้วดีกว่าชุดขับพวกนี้ประมาณนี้คือแบบสวยๆเลยนะครับ เฟรมซ่อนสายเข้าไปนี่ซ่อนสายเข้าไปนะครับ สีด้านสวยนะครับ ราคา 24,900 จริงๆแล้วถ้าละพวกเนี้ยตอนนั้นต้อง
โอ้โห
40,000 ขึ้น
โอ้โห
ใช่ครับ 40,000 ขึ้น
อันนี้ก็คือของใหม่เหมือนกัน
ของใหม่ครับนี่มีใหม่ๆเลยพวกนี้ใหม่หมดเลยบงเบรกยังไม่ได้ใช้เลยครับ
โอ้นี่ นี่นะ รถกันจุกขนาดนี้
ใช่ครับ
โอ้โห มีกี่คันเนี้ยอย่างเงี้ย
ต้อง คันนี้มีคันเดียว
มีคันเดียว
ใช่ครับ ถ้าสนใจก็นี่ได้เลย
นี่
ตามนี้ 085191 กดพอสไว้หยุดปึ๊กแล้วก็จัดการได้เลยนะครับ ตามนี้ไม่ต้องพูดแล้ว
และพิเศษอีกอะไรนะซื้อจักรยานตอนนี้
ฮะ แถมอะไร
แถม
แถม
เปล่าแถมอะไรเปล่า
หมวกนี่อันนี้หมวกสีอะไรเนี่ยหมวกสีขาวแถมให้ด้วยนะครับ
นี่ที่ใส่อยู่นี่ มีหน้า
ช่วงโปรโมชั่น
นี่
ปีใหม่นะครับ จนกว่าของจะหมดนะครับ ถ้าปีใหม่ของไม่หมด ปีต่อไปก็ปีใหม่
เอาให้จนหมดเลย
ให้จนหมด
จนหมดนะหนึ่งคันต่อหนึ่งใบ
1 ใบใช่ครับ ตัวนี้ใบละ
ไม่ จำกัดราคาด้วย
990 บาทใช่ครับก็
เนาะจะคันเท่าไหร่ได้หมด
ใช่ครับราคาเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยประมาณนี้นะครับ
นะโอ้โหนี่
แถมหมวกให้ด้วยนะครับอ่ะมาท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวเรา
โอ้ แต่นี่โปรพิเศษ
ผมเพราะว่าถ้าดูคลิปแมนไปช่วยเนี่ยคลิปนั้นเนี่ยต้องมีลดราคาละกันถามว่าลดราคาเอ้ยมันไม่ได้ลดจริง ผมเอารถดีๆเนี่ยมาลดราคาลงเลย เอาเท่าที่ผมไหวแล้วกันเดี๋ยวพี่ลองดูนะอย่างเช่นอะลองไล่ดูเลยว่า อยากให้คันไหนผมลดราคา อยากให้ผมลดราคาคันไหนดีกว่า
ให้ผมเลือกเลย
ใช่ครับ ลองเลือกเลย
เนี่ยถ้าผมจิ้มเบนชี่ก็เบนชี่ลดราคาเลยโอ้โห BMC ก็ BMC เลย
ได้ผมลดราคาให้เลย ใช่เอาแบบดีๆเลยอ่ะ
เอาคันเด็ดๆเลยนะคันสวยๆเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลองไล่ดูใช่ครับ ลองไล่ดู
นี่นะ
นี่ตัวนี้ Java Binky Whip พี่
โอ้โห นี่ดูนะฮะ
ลองไล่หาดูเลย
นี่นะฮะ
สวยๆเลยประมาณนี้
คราวนี้ต่อไปนี้ดูคลิปไบค์ชัวร์จะต้องมีลดราคาหนึ่งคัน
ใช่ เดี๋ยวผมต้องคิดอีก ต้องมีการบ้านอีก
เหมือนกล่องจุ่มเลย
นะ จะกล่องสุ่ม
ต้องสุ่มว่า
รถสุ่ม
อันนี้จะลดราคาอะไรใช่ไหมครับ
เออจริง
จะอยู่ที่ว่า
เดี๋ยว
ใช่
คันไหนยังไงเนาะ
เผลอๆไปแจกไฟฟรีแจกถังกระติกน้ำฟรี
เห็นไหมโอ้โหนี่สองฝั่งนะเนี่ยเยอะแยะเลยนะ
ดูคลิปร้านเรา
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะจะลด
เนี่ย
ใช่
ฮะ
เอา
ครับ
เนี่ยโอ้โหนี่
ลอง
<laughs> มันเยอะมาก
ดู
นะ
ครับ
แล้วมันก็สวยทุกคัน
ใช่ครับนี่แต่ว่าเนี่ยดูกันอยู่ใช่ไหมแบบชอบคันไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่สวยสวยเลยนะ เนี่ยดูดิเทคแค่นั้น
ใช่
ก็แคปมาดูได้
เดียว ใช่
ใช่ชอบคันไหนเนี่ยก็แคปมาดูได้ นี่ข้างหลังก็มีนะครับ
คันเดี๋ยวคันที่เราจะลดก็แถมหมวกเหมือนกัน
แถมรถก็ต้องแถมด้วย
แถม
มันจะได้เท่าๆกัน
นี่นะ เนี่ยแคปมาดูได้เลยนะโอ้โหนี่แคนนอนเดลเป็นชื่อมันเยอะแยะ Specialized นะดูดิใช่ใช่ผมกำลังเลือกหาที่ชอบอยู่
ได้เท่าเทียมกัน พี่เลือกอยู่ใช่ไหมพี่เลือกอยู่ ลองเลือกคันที่ชอบอยู่ประมาณนี้
นี่โอ้โหนี่ คือพวกเนี้ยโอเคอยู่แล้วแฟนคลับเขาเห็นนะ
ครับ
นี่นะฮะบางทีไม่ลดราคาเขายังซื้อเลย
อ่า ใช่ครับตัวนี้ Trek Cannondale
นะ ใช่พวกเนี้ยแบรนด์พวกเนี้ย มันอันนี้อยู่แล้ว
Specialized ประมาณนี้ใช่ครับ
ผมจะเอาแบรนด์ที่แบบว่าที่คนอยากจะให้ลดราคามากๆดีกว่า
อ่า นี่เราดูข้างหลังผมว่าคนชอบข้างหลังกันเยอะ
เห็น
นี่นะ
นะครับสีสวยข้างหลัง
นี่นี่นี่
ไหน
ใช่ใช่
โอ้ยนี่
เออเป็นไงโดนนะ
พี่ผู้หญิงบอกให้เอาคันนี้ให้เอา
สีส้มสีส้ม
ใช่ไหม
คันนี้
นะ
อ่า
ไม่พวกนี้ยังไงคนก็ซื้อสบายๆมากไม่เป็นไร
ขายได้ขายได้ดี
นะ นี่นะฮะเอาแบบพิเศษพิเศษจริงๆนี่เนาะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
แต่เราจะดูสิครับว่าพี่เขาจะเลือกพิเศษยังไงเดี๋ยวเราดูซิว่า
ผมอ่ะ
อ๋อ
พิเศษยังไง
จริงๆอ่ะผมอ่ะไม่รู้ใครจะชอบเหมือนผมนะผมชอบคันที่ออกสีเย็นๆ
ครับ อ่า
นะออกฟ้าๆออกน้ำเงิน
อ๋อ
นะ
ฟ้าเหรอฟ้าฟ้าน้ำเงิน
เนี่ยผมเล็งไปแล้วสองคัน
อะไร
พี่หรือเปล่านะ
นะผมเล็งไว้สองคันเมื่อกี้ผมเห็นคันเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
คุณแมน
มีพี่หรือ
เนี่ย
ตุ้ม
เปล่า
คันเนี้ย
ตุ้มต่อมต่อม
นะเนี่ย
อ๋อคันไหนดีครับ
เนี่ยสีเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เห็นอยู่คันหนึ่งแล้วไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อ
เนี่ยคันเนี้ย
อ่า
นะสะดุดตามาก
พี่ชอบคันไหนครับ
นี่นะ
อ๋ออ่ะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นจาว่าครับผม
อุ้ย เนี่ยผมชอบแฮนด์มัน นะ
อ๋ออ่า
แฮนด์มัน aero ด้วยนะเป็นคาร์บอนไหม
สวยอ่ะ เป็นคาร์บอนอ่ะเดี๋ยวเราลองยกลงมาดู
เอามาดูไหมมาดูไหมเอามาดูไหมอ่าอ่า
นี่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 
ลองยกลงมาดูแต่ตัวนี้ที่พี่เลือกเนี่ยผมบอกเลยว่าพิเศษนะครับ
เห็นไหม
อ่า
นี่นี่นี่
ถามว่าพิเศษยังไงเดี๋ยวเราบอกให้
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะลดให้เปล่าจะลดให้จริงเหรอฮะถ้าเกิดผมเลือกเนี่ย
เอาเอาไม่เป็นไรมาดูก่อน
เดี๋ยวเราลงมาดูบอกสเปคก่อนนะครับว่าจะลดราคาเป็นยังไงนะครับ
เออบอกสเปคก่อน
คันนี้เนี่ยแต่เราต้องบอกก่อนว่าที่พี่เลือกมาเนี่ยคันนี้เป็นพิเศษนะเชื่อไหมว่าในลาวในร้านในลาวเนี่ย
นะ
ถามว่าพิเศษยังไงตัวเนี้ยล้อคาร์บอนแล้ว
โอ
คันเดียว้ใช่ไหมที่ล้อคาร์บอนเนี่ย
นี่ใช่ ใช่ล้อคาร์บอนแล้วนะครับ
ตาถึงไหมตาถึงตาถึงนะตาถึง
โอ้ อุ้ยเจ๋งมาก
นี่นะฮะ
นี่นี่แล้วดู
โอ้โหดุมนะฮะ
นี่ดูดม
นี่ล้อคาร์บอนแล้วนะครับ
อ่า
ตัวล้อเนาะคาร์บอน
ใช่ครับอ่ะเรามาดูสเปคคันนี้กันดีกว่าล้อคาร์บอนแล้วตัวนี้แฮนด์ integrate ไม่มีสายไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่ใช่เนี่ย
คาร์บอนเช่นเดียวกัน
เนี่ยไม่มีสายเลยเห็นไหม
โอ้
ขนลุกอะผม
ไม่มีสาย
อุ้ยขนลุกจริง
บอกให้เลยเลือกมาแต่ละที
พ่อเลือกคันนี้เหรอ
เข่าอ่อน ดูเฟรมครับคาร์บอนนะครับ ตัวนี้คาร์บอนล้อคาร์บอนแฮนด์คาร์บอนหลักอานคาร์บอนเรียกว่าคาร์บอนแบบ
แล้วหลักอานนี้ปกติคันอื่นน่ะที่ผมเห็นหลักอานก็คนละสีนะเนี่ยที่ผมเห็นนะแต่คันเนี้ยเห็นปะ
ครบ ใช่ครับ อ่า
หลักอานสีเดียวกันเลยเห็นไหม
คุณแมนให้เลือกจริงๆเหรอ
ฮะ
คุณแมนให้เลือกว่าจะลดราคาคันนี้
เนี่ย อย่างคันเนี้ย
คิดอยู่ครับคิดอยู่
เห็นไหมเนี่ยสีคนละสีหมดเลยไหมทุกคันเนี่ยที่
คิดอยู่คิดอยู่
ครับ
ผมเห็นเนี่ย
เดี๋ยวกำลังตัดสินใจละ
ผมถึงบอกว่าสะดุดไง
ครับ
สะดุดผมถึงบอกว่าคันในกับคันนี้น่าจะสเปคเดียวกันป่ะ
อ่าสเปคเดียวกันสเปคเดียวกันใช่ครับ
มีคันหนึ่ง นะ อ่า
นี่
แต่ว่าลดได้คันเดียว
เรามา
แต่ก็ให้
อ่าเราจัด
ผมขอคันนี้เลยอ่ะ
เอ้า
ให้เอาเราดูราคากันก่อนได้ดูราคา
ได้ไหมได้ไหม
จริงเหรอ
ก่อนที่เราขาย
อ่ะ
ดูราคา28,800
เออ
คาร์บอนนะ
ใช่
เออ
คาร์บอน
ครับ
ใช่ไงเออ
ล้อคาร์บอนคาร์บอน full เลย
อ่า
โอ้
คันนี้เป็น 105ด้วยนะครับ
สวย อ่ะโอ้
11 speed นะครับ
อุ้ยชิมาโน่หนึ่ง
105
ไม่ต้องลดก็เอาแล้วนะตอนนี้
ใช่ครับ ระบบดิสเห็นไหม้ลื่นๆนะครับดูล้อหน้านะ
โอ
โอ้โห
ครับนี่คือไม่มีเสียงนะเงียบเลย
นี่อุ้ยอ่ะ
ดูล้อหลังอ่ะคนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ยดูก่อนดูสภาพก่อนละกัน
อ่ะ เลย
ดูตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับรถให้ดูฝั่งชุดขับ
อ่า
แวบ
แบบว่า
ฝั่งชุดขับประมาณนี้โอเคดูตัวนี้ครับนี่ครับ105กิฟนะครับแบบไม่มีรอยถลอก
นี่
โอ้ยใหม่
นะครับ
นี่
กริบจริง
ใช่ครับไม่มีรอยถลอกนะครับตัวนี้
กะโหลกกวงนะ
เออ
ใช่กระโหลกกลวงนะครับตัวนี้
แหย่เข้าไปลองนิ้วติดนะ
ใช่ครับนี่
<laughs> มันดูด
ใช่ครับ
<laughs> นี่ซ่อนสายนี่
โอ้ย
ไม่มีสายเกี่ยวเลยนะ
ลุ้นเลยอ่ะลุ้นเลยอ่ะ
โอเค พอเห็นเรียบร้อยแล้ว
โอเคไหมคันนี้
อ่ะนี่เราให้ราคาพิเศษท้ายคลิป
ค่ะ
แค่ล้ออย่างเดียวเนี่ยเขาขายกันเนี่ย15,000แล้วนะ
โอ้
เฉพาะคู่ล้อนะ
เฉพาะ
ชุดขับเนี่ย 15,000นะครับผมบอกให้เลยเป็น30,000ละ
ค่ะ
30,000
เฟรมเนี่ย
ยังไม่รวมเฟรม
เฟรม10,000แล้วกันเนี่ยไอ้แฮนด์เนี่ยผมบอกเลย 4,000คือแบบมันเกินคุ้มมากๆนะครับคันนี้ผมให้ไป
โอ้โห
27,000
โอ้ยกรี๊ดโอ้โห
คลิปนี้คลิปเดียว นะครับ
27,000
ใช่
เอาไงนะ
27,000
โอ้ย
คันเดียวนะ
ใช่ถ้า
คันไหนไม่เกี่ยวคันนี้คันเดียวนะ
ต่างจังหวัดกลัวมาไม่ทันก็แคปหน้าจอแล้วก็
แคปเลยรีบแคปเลยค่ะนี่รีบแคปเลยนะคะเนี่ย
แคปหน้าจอแล้วก็จัดส่งค่าจัดส่งอยู่ที่490
หมวกด้วย
บาทนะครับ600 600ปกติ600แล้วก็เหลือ490นะครับตัวนี้ถ้าจะเอาก็ 27,000 ละกัน
โอ้โหนี่
แค่ล้อคาร์บอนเฟรมคาร์บอน
รถปี 1,800นะฮะ
แฮนด์อินทิเกตใครสนใจทักมาแล้วกันไม่ซีเรียสคันนี้จะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้ 27,000 ประมาณนี้
นี่ ค่ะ โอ้ ย
มีคันเหลือคันเดียวหรือว่า
นี่
เหลือคันเอาคันเดียว
คันนี้คัน
สวย
ใช่ครับ
เอาคันเดียวพอนะ
นะคะ
ใช่ครับ
หลายคันไม่ไหว
หมวกให้ไปเหมือนเดิมเป็น
หมวกด้วยอ่า
ให้เหมือนเดิม
ของขวัญแล้วกันครับ
ค่ะให้ของขวัญ
ประมาณนี้
นะเมื่อกี้เห็นมีสีขาวด้วย
นี่ รับปีใหม่เลย
นะหมวกสีขาวอยู่นั่น
ใช่หมวกสีขาว
ต้องรีบ
นะ
อยู่นี่
แคปหน้าจอเลยนะเนี่ย
ใช่ครับนี่
ค่ะ
โอ้โห
ก็ให้พิเศษไป 1คันนะครับ
โอ้ยตาถึงอ่ะ
คันนี้ พี่ลองอินเสิร์ตรถเล่นๆไปได้นะครับเรียบร้อยแจกไป
ค่ะเออ
นี่ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
แจกเรียบร้อย
เราไม่รู้ว่าของเราใครจะออกก่อนนะแต่ไม่เป็นไร
อ่า
นะคันนี้คลิป
ไม่รู้ใคร
ครับ
ไหนนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสมาชิกที่ดูแล้วรถไปก่อน
จะเอาหยิบไปละ ค่ะ
ครับ
ต้องขออภัยด้วยนะ
อ่า
ใช่ครับก็รีบๆ
ไม่ทันนะ
ก็ต้องรีบ
ดู
ลองดู
ละกันรีบละ
นะ
ใช่ครับรีบๆดูคนอื่นไป
กันอ่ารีบดูรีบดูดูให้จบดูให้จบ
นี่นะฮะ
ใช่ครับประมาณนี้
ค่ะ
นี่สวยนะผมไม่ชอบสีมัน
สวยสวยงามพี่ลองดูไม่มีตำหนิเลยนะครับคันนี้
ไม่แต่
อันนี้คือมือสองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับมือสอง
อืม
โอ้
แต่ชุดขับเนาะแล้วก็
ยมือสองทำไมมันขนาดนี้เนาะ
นี่เออ
น่าเชื่อเนาะ
ล้ออีกอ่ะสวยมาก
ล้อคาร์บอน
ใช่ใช่
ดิสก็นิ่มนะฮะ 27,000 บาทนะฮะ
ก็สวยด้วย
พี่เลือกเองนะ
คือ 28,800 ก็ถูกอยู่แล้วนะ
สอง
ก็
รถ
เอา <laughs> นี่นะฮะ โหสวยจริงๆคันนี้สวยจริงว่าสวยมาก
ตัวนี้